การขยายมาตราส่วนของแผนภาพการไหลค่ะ เราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยตอนที่เรากำลังจะทดลองหรือทำกระบวนการอะไรก็ตามในสเกลที่มันเล็กๆเนี่ยในอนาคตเมื่อมีกำลังการผลิตมากขึ้น เราจำเป็นจะต้องขยายขนาดของกระบวนการผลิต ซึ่งตรงนั้นเขาเรียกว่า process scale up นะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าจะเอาความจริงๆเลยเนี่ย ถ้าจะให้ process scale up ได้ดีเนี่ย มันต้องมีความรู้อะไรมากมาย เพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัย การที่ระบบมันมีขนาดใหญ่มากขึ้น ความร้อนอาจจะเกิดเยอะขึ้น มันก็เกิดระเบิดได้ง่ายขึ้น เพราะนั้นคือความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นการจะ scale up จริงๆ แล้วเนี่ย ข้อมูลที่สำคัญมากๆ คือข้อมูลทาง thermodynamic แล้วก็ทาง kinetic นะคะ แล้วก็รวมถึงการเลือกอุปกรณ์เลือกเครื่องมือในการที่จะควบคุมต่างๆ ให้มันปลอดภัย แต่ในตอนนี้เองเนี่ยสำหรับวิชานี้เราจะยังไม่ได้ไปดูถึงเรื่องนั้น เราต้องการพิจารณาเป็นเบื้องต้นเท่านั้นเองว่าถ้าเราเพิ่มหรือลดขนาดกำลังการผลิตเนี่ยปริมาณที่เข้าและออกเนี่ยของกระบวนการจะเป็นยังไง เรายังไม่ได้ไปดูในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการว่าอุปกรณ์ควรจะเป็นยังไงนะคะ เราดูแค่ปริมาณรวมเท่านั้นออกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวข้อตรงนี้จึงเป็นหัวข้อที่จะคำนวณให้ดูว่าถ้าจะขยายมาตราส่วนการผลิต หรือลดขนาดกระบวนการผลิตเนี่ยจะมีวิธีการคำนวณยังไงนะคะ แผนภาพตัวนี้จะเป็นแผนภาพที่ทำให้เราเห็นว่าจากรูปด้านบนเนี่ย เช่นสมมุติว่าแต่เดิมเนี่ยเราเคยมีอัตราการไหลรวมเท่ากับ หนึ่งร้อย โมล per minute นะคะ โดยมี mole fraction ของ A กับ B เท่ากับจุดหนึ่งแล้วก็จุดเก้า ต้องการจะขยายกำลังการผลิตก็คือหมายความว่ามันจะเป็นการเพิ่มเฉพาะขนาดหรือปริมาณ ซึ่งก็จะเห็นว่าตรงนี้จาก หนึ่งร้อย เพิ่มเป็น สองร้อย โมล per minute แต่เราจะเห็นว่าองค์ประกอบที่อยู่ข้างในเนี่ยที่เป็น mole fraction ของ A กับ B ยังคงเหมือนเดิม ทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นการลดมาตรามาตราส่วนการผลิตลงหรือ scale down ลงเนี่ย มันก็คือเป็นการลดปริมาณเนี่ยจากที่เคยผลิต หนึ่งร้อย โมล per minute ลดลงให้เหลือสัก ห้าสิบ โมล per minute แต่องค์ประกอบอื่นๆใน สารในองค์ประกอบเนี่ยยังต้องการเหมือนเดิม เพราะเราผลิตสารเดิมแค่ลดขนาดมันลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าการที่จะเปลี่ยนขนาดของการผลิตเนี่ยนะสามารถทำได้โดยการคูณปริมาณหรืออัตราการไหลของทุกกระแสเห็นไหมคะ คูณปริมาณหรืออัตราการไหลเท่านั้นนะของทุกกระแส ด้วยอัตราส่วนของกระแสที่ต้องการเปลี่ยนแปลงต่อปริมาณกระแสเดียวกันก่อนการเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นคำ keyword คล้ายๆ conversion factor เลย เอาตัวที่ต้องการหารตัวเดิมนะคะ อันนั้นก็คือเป็นการที่เราจะ scale up หรือ scale down นะคะ แต่จุดหนึ่งที่ครูไฮไลท์ไว้คือ เราจะคูณเฉพาะอัตราการไหลหรือปริมาณเท่านั้น เราจะไม่ไปคูณที่องค์ประกอบหรือความเข้มข้นหรือส่วนประกอบสำหรับการ scale up แล้วก็ scale down นะคะ อ่ะมันตัวอย่างเช่น สมมุติว่าจากกระบวนการตัวด้านบนตัวนี้นะคะ ต้องการที่จะขยายกำลังผลิตให้มากขึ้นเป็น สามร้อย เท่า ก็เลยเอามาคูณด้วย สามร้อย โดยที่หน่วยยังคงเหมือนเดิม ก็จะเห็นว่า หนึ่ง กิโลก็เลยเพิ่มเป็น สามร้อย แต่หน่วยยังคงเป็นกิโลเหมือนเดิม เห็นไหม จาก สอง กิโลกรัมก็เพิ่มกลายเป็น หกร้อย กิโลกรัมนะคะ แต่องค์ประกอบที่อยู่ข้างในยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแต่ปริมาณ ทำนองเดียวกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่าโอเคตอนนี้จากตัวนี้นะ ที่เคยเป็นหน่วยกิโลกรัม แล้วไปทำเป็นแบบ batch เราอยากจะ scale up กระบวนการให้มันเป็นแบบ continuous คือให้มันมีการไหล และเปลี่ยนหน่วยกลายเป็นปอนด์ต่อชั่วโมง งั้นนักศึกษาก็จะเห็นว่าจากตัวบนตัวนี้นะคะ มาเป็นตัวล่างตัวนี้ ถ้าอาจารย์เขียนชัดๆให้ มันก็คือเกิดจากเอา สามร้อย กิโลกรัม ถูกไหม ของ ซี หก เอช หก มาคูณ conversion ตัวใหม่ก็คือเราอยากได้เป็นใครล่ะ เราอยากได้หน่วยกลายเป็นปอนด์ ซี หก เอช หก per hour แต่ตัวเดิมของเราคือกิโลกรัม ซี หก เอช หก เห็นไหมคะ ก็คืออยากจะได้สเกลขึ้นไปเป็นสเกลไหนนะคะ เราก็เอาตัวใหม่มาคูณ แล้วก็หารด้วยสเกลตัวเดิม ซึ่งสเกลตัวเดิมเผอิญเนี่ยเราขยายกำลังเนี่ยเฉพาะหน่วยไม่ได้เปลี่ยนตัวเลข มันก็เลยสามารถเปลี่ยนจาก สามร้อย กิโลกรัมเบนซีน ให้กลายเป็น สามร้อย ปอนด์เบนซีน per hour ได้ แล้วถ้าเกิดครูไฮไลท์ให้ดู ก็จะเห็นว่าคู่นี้ก็จะเปลี่ยน ถัดมาคู่นี้ก็จะเปลี่ยนหน่วย ถัดมาตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ โอ้โอ ผิดไหมเนี่ย ผิดนะจ๊ะ ต้องกลายเป็น หกร้อย นะคะเด็กๆ ตัวนี้พิมพ์ผิดนะ ต้องเป็น หกร้อย นะคะ ปอนด์ per hour นะคะ พิมพ์ผิดค่ะ โอเค แต่จะเห็นว่า fraction ยังคงเหมือนเดิม อ่ะ ได้เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เรามาดูโจทย์กันนิดนึงค่ะ โจทย์บอกว่าการขยายมาตราส่วนของแผนภาพการไหลนะคะ สารผสมระหว่าง A กับ B ที่สัดส่วนของโมลระหว่าง A กับ B เท่ากับ หกสิบ ต่อ สี่สิบ นะคะ ถูกแยกออกเป็น สอง ส่วน โดยแสดงดังรูป หากต้องการออกแบบให้สามารถแยกสารผสมนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยอัตราการไหลของสารป้อนเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปอนด์โมล per hour จงขยายมาตราส่วนของกระบวนการแยกนี้ ทีละส่วนก่อนนะ เริ่มจากเขาบอกว่าสารผสมที่เป็น A กับ B เนี่ยมีสัดส่วนโดยโมลของ A กับ B เท่ากับ หกสิบ ต่อ สี่สิบ งั้นแสดงว่าสารตัวนี้มีปริมาณรวมเป็นร้อยถูกไหม สองตัวรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อย ดังนั้น mole fraction ของ A ก็เลยกลายเป็น หกสิบ ส่วนร้อยก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดหก โมล A ต่อโมล total และ mole fraction ของ B ก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ โมล B ต่อโมล total อันนี้คือสารป้อน พอสารป้อนเสร็จแล้วเขาบอกว่าถูกแยกดังรูป งั้นแสดงว่ารูปเนี้ยโจทย์เขาให้มาเลย ไม่ได้เกิดจากการที่นักศึกษาคำนวณเองค่ะ เกิดจากการให้มาเลย อ่ะ งั้นแสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้รูปมาเป็นแบบนี้ โจทย์เพียงแค่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนอัตราการไหลของสารป้อน คือตัวนี้ อยากจะเปลี่ยนอัตราการไหลของสารป้อน จากที่เคยป้อนเข้า หนึ่งร้อย โมลเนี่ย เปลี่ยนให้มันกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปอนด์โมล per hour งั้นเราจะเห็นว่าหน่วยตัวเดิมก็คือ ร้อย โมล หน่วยตัวใหม่ที่อยากได้กำลังการผลิตตัวใหม่คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปอนด์โมล per hour เราก็เอากำลังการผลิตใหม่หารด้วยกำลังการผลิตเดิม เพื่อจะเอาตัวนี้ใช้เป็น conversion factor ในการ scale up หลังจากที่ได้ conversion factor ในการ scale up เราก็จะเห็นว่าวิธีการทำของหาสารแต่ละตัวก็เอาตัวเลขตัวนี้นะคะ มาคูณกับปริมาณเดิม งั้นกระแสป้อนก็เลยกลายเป็นร้อยคูณกับ สิบสองจุดห้า ก็อย่าลืมใส่หน่วยเข้าไปด้วย เพราะพอใส่หน่วยเข้าไปด้วย เราก็จะเห็นว่าโมลกับโมลจะตัดกัน แล้วจะได้ออกมากลายเป็นปอนด์โมล per hour ตามที่ต้องการเลยนะคะทำนองเดียวกันกระแสผลผลิตด้านบนตัวนี้ เราก็เอา ห้าสิบ โมลคูณกับ conversion factor ที่เป็นการ scale up อันนี้คือครูเริ่มลดรูป เพราะครูเริ่มมั่นใจว่าครูทำหน่วยไม่ผิดแน่นะคะ ก็เลยคูณด้วยตัวนี้เลย แต่ถ้าใครไม่มั่นใจจะมาเขียน conversion แบบนี้ ก็จะทำให้นักศึกษามีความทำแล้วไม่ผิดแน่นอนนะคะ ส่วนตัวล่างเราก็ scale up ทีละตัว scale up ที่มวลของ A กับโมลของ B ก็คูณด้วย conversion factor คือ สิบสองจุดห้า แล้วหน่วยก็จะเปลี่ยนกลายเป็นปอนด์โมล per hour ในทุกๆตัวนะคะ นี่ก็พอหลังจากได้เสร็จแล้วในแต่ละกระบวนการเราก็เอาทุกอันเนี่ยมาเขียนเป็นแผนภาพใหม่ ซึ่งแผนภาพใหม่ที่เขียนแล้วนักศึกษาจะเห็นว่าตัวที่มีการเปลี่ยนปริมาณคือตัวที่ครูขีดสีม่วงไว้ มันคือปริมาณ แต่ตัวที่ครูขีดด้วยสีส้มไว้ตัวนี้คือ fraction นะคะ บอกแล้วไง การ scale up เราจะเปลี่ยนเฉพาะปริมาณหรือกระแสการไหลหรืออัตราการไหล แต่ fraction จะไม่เปลี่ยนค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ คราวนี้เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งก่อนที่จะผ่านเรื่องนี้ไปเนี่ย อยากจะให้นักศึกษาเห็นว่าการคำนวณที่เป็นการ scale up เนี่ย มันทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถคำนวณโจทย์ข้อเดียวกันได้หลายแบบ แต่ก็ทำให้คำตอบที่ได้เหมือนกัน ซึ่งก่อนจะคำนวณตรงนั้นเนี่ย ครูเคยพูดถึงคำคำนี้มาคำว่าฐานการคำนวณ ฐานการคำนวณคืออะไร ฐานการคำนวณคือการที่เราจะเลือกว่าเราจะคำนวณตัวเลขในโจทย์ข้อนั้นโดยอ้างอิงจากตัวเลขหรือปริมาณของสารใดนะคะ โดยการเลือกฐานการคำนวณเนี่ยเขาบอกว่าเรามักจะเลือกจากอัตราการไหลหรือกระแสที่โจทย์ให้มา แต่ถ้าเกิดโจทย์ไม่ได้ให้มาเลย ปริมาณเนี่ยไม่รู้เลย เราควรจะเลือกจากอัตราการไหลเข้าหรืออัตราการไหลออกของตัวที่เรารู้องค์ประกอบนะคะ งั้นถ้าเกิดเรารู้องค์ประกอบเนี่ยที่ว่าตัวไหนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วเป็นสัดส่วนเชนเชิญมวลเท่าไหร่พวกนี้เราสามารถที่จะตั้งฐานการคำนวณเนี่ยให้ตัวนั้นเป็นหนึ่งหรือเป็นร้อยเพื่อให้ตัวเลขการคำนวณมันง่ายขึ้น อ่ะ งั้นก็ลองมาดูตัวอย่างดูนะคะ เช่น ตัวอย่างบอกว่าจงคำนวณนะคะ จงกำหนดฐานการคำนวณ เขียนดุลมวล และหาตัวแปรที่ไม่รู้จากกระบวนการดังรูป งั้นจะเห็นว่ากระบวนการดังรูปเนี่ยเป็นกระบวนการที่มีการเอาสารสองสายมารวมกันนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเป็นสายเดียว ซึ่งจากตรงนี้เองเราจะเห็นว่าปริมาณที่เรารู้อ่ะคือปริมาณของกระแสออก งั้นตรงนี้แหละคือปริมาณที่เขากำหนดให้มา เราก็เลยให้ตัวนี้เป็นฐานการคำนวณนะคะว่าเราต้องการให้ได้ฐานการคำนวณเนี่ยคือ สี่ร้อย กรัม per sec ของกระแสออก งั้นพอเราได้ฐานการคำนวณเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ลองดูตัวแปรในกระบวนการตรงนี้ซิว่ามีตัวแปรอะไรที่เราไม่รู้บ้าง ตัวแปรที่ไม่รู้ได้แก่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง แล้วก็ x ติดอยู่สามตัวแปรค่ะ เราก็ต้องเริ่มจากการทำ balance ก่อน การทำ balance เนี่ยก็คือค่อยๆลองทำทีละอย่างค่ะ ถ้ายังไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหนก็เริ่มที่ overall balance ก่อน ซึ่ง overall balance ก็จะพบว่าขาเข้ามี เอ็ม หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง ขาออกคือ สี่ร้อย งั้นก็ได้ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง เท่ากับ สี่ร้อย ส่วนองค์ประกอบค่ะ เราก็ลองดูสิองค์ประกอบในที่นี้มีสารอยู่ทั้งหมด สาม ตัวคือ A B แล้วก็ C ทำไมต้องดูองค์ประกอบต่อ เพราะว่าการดุล overall balance เนี่ยมันยังติดตัวแปรอีกสองตัว เรายังแก้ไม่ได้เพราะเรามีแค่สมการเดียว เราจึงจำเป็นต้องหาสมการเพิ่มนะคะ และสมการที่เพิ่มในที่นี้เขาก็เริ่มจากการดุลองค์ประกอบของ A งั้นการดุลองค์ประกอบของ A จะเห็นว่าในตัวนี้เขาเขียนหน่วยมาให้เราเห็นเพื่อเห็นชัดๆ แต่ครูสอนพวกเรามาเยอะแล้วนะ งั้นขอดูเลยค่ะว่าถ้าครูจะเขียนแบบที่ไม่ระบุหน่วย เราสามารถที่จะเข้าใจได้ใช่ไหมว่าจากสมการนี้กับสมการนี้มันคือสมการเดียวกัน เพราะก่อนที่แก้สมการเนี่ยเขียนแบบนี้มันงงค่ะ เขียนแบบนี้มันเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ที่ดูง่ายกว่า จึงขอเขียนเป็นแบบนี้ แต่นักศึกษาต้องระวังเรื่องหน่วยเอง ตามที่ได้บอกไปนะ ดุล A ค่ะ แสดงว่า A ค่ะ เข้าของสายที่หนึ่งก็ได้แก่ ศูนย์จุดสาม คูณ เอ็ม หนึ่ง A สายที่สองก็คือ เอ็ม สอง A สายที่สามได้แก่ x คูณกับ สี่ร้อย อ่า ชัดแล้ว งั้นเราก็จะเห็นว่าพอเราเขียนสมการดุล A x เราก็ไม่รู้ เอ็ม หนึ่ง ก็ไม่รู้ เอ็ม สอง ก็ไม่รู้ ติดเป็นสามตัวแปรเลย ยิ่งงงเข้าไปอีก อ่ะ ถ้ามันทำไม่ได้ ลองเปลี่ยนดูซิ ถ้าไปดูที่ตัว B ล่ะ ถ้าดุลที่ตัว B จะเห็นว่าขาเข้าจะเป็น ศูนย์จุดสอง คูณกับ เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้มี B ไหม ไม่มี ก็แสดงว่าขาเข้าเป็นแค่ ศูนย์จุดสอง คูณ เอ็ม หนึ่ง ขาออกคือใครคะ สี่ร้อย คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง อ้าว ตัวแปรเหลือตัวเดียวแล้วอ่ะ แสดงว่าดุลตัวนี้จะทำให้คุณแก้หา เอ็ม หนึ่ง ได้ งั้นถ้าตัวนี้แก้หา เอ็ม หนึ่ง ได้แล้ว เราใช้สมการบนนี้ในการหา เอ็ม สอง ก็ได้ แล้วถ้าได้ เอ็ม หนึ่ง ได้ เอ็ม สอง แล้ว เราก็ใช้สมการนี้ในการแก้หา x ก็ได้ นั้นจริงๆจะเห็นว่า อ๋อ เริ่มเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะ ว่าถ้าเรายิ่งติดตัวแปรเยอะ การจะแก้สมการเราควรจะทำให้ตัวแปรเนี่ยเหลือน้อยที่สุดจะได้แก้ง่าย แล้วถ้าเราเริ่มสังเกตเห็นเราจะเห็นว่าดุลที่เราควรจะเริ่มเนี่ย ควรจะเริ่มจากดุลไหนก็ได้ ที่มันมีตัวแปรที่น้อยที่สุดก่อน เพื่อจะได้ตัดตัวแปรให้มันน้อยลงเรื่อยๆนะคะ งั้นในที่นี้เองเนี่ยเราพอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าเราก็จะแก้สมการเพื่อหา เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง แล้วก็ x ได้ นี่ก็เป็นวิธีแบบที่หนึ่งคือตั้งฐานการคำนวณจากปริมาณที่โจทย์ให้มา ต่อมาค่ะ ตัวอย่าง สามจุดแปด ตัวอย่าง สามจุดแปด เนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นตัวอย่างของการคำนวณนะคะว่าถ้าเราตั้งฐานการคำนวณที่ไม่เหมือนกัน แต่เราสามารถจะได้คำตอบได้เหมือนกันได้นะคะ ลองอ่านโจทย์กันดูก่อน เขาบอกว่าเมื่อนำสารละลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวทของโซเดียมไฮดรอกไซด์ผสมกับน้ำเพื่อให้ได้สารละลายเจือจางและได้ความเข้มข้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เวทของโซเดียมไฮดรอกไซด์ อ่านแล้วเข้าใจหรือยังว่ามีสารเข้ากี่สาย สายที่หนึ่งคือสารละลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวทโซเดียมไฮดรอกไซด์ สายที่สองคือน้ำ สองตัวนี้เอามาผสมกัน ผสมแล้วทำให้สารละลายเจือจางลง จนได้ความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เวท เห็นภาพแล้วก็ต้องรู้ว่า N ตัวเนี้ยคือสารขาเข้า เห็นไหม ตัวนี้คือน้ำ ตัวนี้คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวทของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตัวนี้คือ แปด เปอร์เซ็นต์ weight ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเขียนแบบนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ weight เป็นเปอร์เซ็นต์ weight บางทีเราจะงงเอง เพราะเราจะตัวเลขเปอร์เซ็นต์ไปคูณ เขาก็เลยพยายามทำให้นักศึกษาเห็นภาพจำเนาะว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight โซเดียมไฮดรอกไซด์มันคือ ศูนย์จุดสอง weight fraction ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ weight ของโซเดียมไฮดรอกไซด์มันคือ ศูนย์จุดศูนย์แปด weight fraction ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ และในเมื่อมันมีแค่น้ำกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็น ยี่สิบ น้ำต้องเป็น แปดสิบ ตัวนี้โซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดศูนย์แปด น้ำต้อง ศูนย์จุดเก้าสอง เห็นไหม ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา เขาบอกว่าคำถามที่ต้องการถามคือ หนึ่ง อัตราส่วนระหว่าง L นะคะ ก็คือปริมาณน้ำต่อ ยี่สิบ กิโลกรัมของต่อยี่ ต่อจำนวนกิโลกรัมของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight โซเดียมไฮดรอกไซด์ จงคำนวณ หนึ่ง อัตราส่วนระหว่างลิตร คือปริมาตรของน้ำ เทียบกับยี่กิโลกรัมของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight โซเดียมไฮดรอกไซด์ พูดง่ายๆ เขาจะเอาปริมาณของน้ำที่คำนวณได้ หารด้วยปริมาณของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คำนวณได้ แต่น้ำให้ใช้เป็นลิตร โซเดียมไฮดรอกไซด์ให้ใช้เป็นกิโลกรัม นะคะ ให้หาอัตราส่วนของสองตัวนี้ อันคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สอง และให้หาอัตราส่วนถูกไหม เห็นไหมเพราะนี่หารอยู่นะ ระหว่างกิโลกรัมของ แปดเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ กับกิโลกรัมของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ นั่นคือโจทย์ถามหา อันถัดมาข้อที่สอง ถามว่าหากต้องการผลผลิตในอัตรา สองพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อนาที จะต้องใช้อัตราการป้อนสารเข้าของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight โซเดียมไฮดรอกไซด์และน้ำเท่าใดนะคะ งั้นเราจะเห็นว่าจากโจทย์ที่ครูบอกกำหนดมาให้ เราก็จะรู้แล้วว่าเริ่มต้นก่อน ถ้านักศึกษาเขียนภาพนี้ไม่ได้ นักศึกษาลองเริ่มเขียนจากภาพที่ครูบอกเมื่อกี้ก่อนก็ได้ว่า อ๋อ เรารู้ว่ามีสารสองตัวเข้ามา ตัวหนึ่งคือน้ำ ตัวหนึ่งคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วขาออกมีตัวเดียวคือ แปดเปอร์เซ็นต์ weight ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ จากสีแดงที่ครูเขียนเนี่ย เราก็เอามาเขียนเป็นรูปตามโจทย์ที่ให้มา คราวนี้ ที่สีแดงที่เขียนเนี่ย มันเขียนเฉพาะว่ามันคืออะไร แต่ปริมาณยังไม่ได้เขียนเลย แล้วดูซิว่าโจทย์เนี่ย มีสารสามสายเนี่ย โจทย์มีการให้ปริมาณที่สารใดมาไหม โจทย์ไม่ได้ให้มา แต่โจทย์มีให้มาที่คำถามคือ หากต้องการผลผลิตในอัตรา สองพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม per minute ก็คือต้องการ แปดเปอร์เซ็นต์ ของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย สอง พันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม per minute นะคะ นี่ค่ะคือการตั้งฐานการคำนวณแบบตามตัวเลขที่โจทย์ให้มา พอได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวที่เราจะระบุลงไปในในแผนภูมิรูปภาพคือ หนึ่ง คือปริมาณ ปริมาณตัวนี้เรารู้แล้ว เพราะตัวนี้คือฐานการคำนวณเลย basis of calculation แต่สองตัวนี้มวลที่เข้ามาเนี่ยยังไม่รู้ ก็ติดตัวแปรเป็น เอ็ม หนึ่ง แล้วก็เป็น เอ็ม สอง องค์ประกอบรู้แล้วก็ใส่องค์ประกอบไปให้ครบตัวนี้เป็นน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จากโจทย์ได้เป็นรูปแล้วนะคะ งั้นลองดูซิว่าแสดงว่าถ้าคำตอบต้องการเป็นปริมาตรของน้ำต่อกิโลกรัมของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ งั้นหมายความว่าเราก็ต้องทำการเปลี่ยนตัว เอ็ม หนึ่ง เนี่ยให้กลายเป็น วี หนึ่ง ก่อน งั้นคำตอบของข้อแรกก็คือเหมือนกับว่าจากโจทย์เขาต้องการถามหา วี หนึ่ง แล้วเทียบกับ เอ็ม สอง คือคำถามข้อนี้ เพราะหาอัตราส่วน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นอัตราส่วนตัวนี้ เขาก็ต้องการหา M ไม่ใช่ M แล้ว ดูดีๆนะคะ คืออะไรคะ หา สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถูกไหม เพราะนี่คือปริมาณของกิโลกรัมของ แปดเปอร์เซ็นต์ เวท โซเดียมไฮดรอกไซด์ เทียบกับใครคะ เทียบกับ เอ็ม สอง นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหาในแต่ละตัว งั้นแสดงว่าถ้าแก้สมการแก้ตัวแปรหา เอ็ม หนึ่ง หา เอ็ม สอง ได้เนี่ย ทุกอย่างคือจบได้คำตอบแล้ว งั้นจากรูปรูปนี้มาช่วยกันดูซิว่าเราจะแก้สมการหาตัวแปรตรงนี้ได้ยังไงนะคะ ถ้ามองจากรูปเราดูเลยค่ะ ก็บอกแล้วดุลสมการมันมีอยู่สองอัน ไม่ดุล overall ก็ดุล component งั้นถ้าดุล overall จากตัวแรกเราได้เป็น เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง เท่ากับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้สมการที่หนึ่ง แต่ติดสองตัวแปรยังแก้ไม่ออกใช่ไหม งั้นมองดูซิว่าจะตั้ง balance อะไรดีระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์กับน้ำ มันถึงจะทำให้ตัวแปรติดน้อยที่สุด เราก็จะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้เขาตั้งที่ตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์ เพราะว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์มีเข้าแค่สายเดียว ส่วนตัวนี้ไม่มีโซเดียมไฮดรอกไซด์ งั้นแสดงว่าถ้าดุลโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ขาเข้าจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง คูณ เอ็ม สอง ส่วนขาออกนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าคือ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ งั้นแสดงว่าถ้าเราตั้งเริ่มที่ดุลโซเดียมไฮดรอกไซด์ เราจะสามารถแก้หา เอ็ม สอง ได้ แล้วถ้าแก้หา เอ็ม สอง ได้ เราจะเอา เอ็ม สอง ตัวนี้เข้าไปแทนในสมการดุล total เพื่อจะหา เอ็ม หนึ่ง ก็ได้ หรือจะดุลน้ำอีกสมการหนึ่งแล้วได้อีกสมการหนึ่งเพื่อจะหา เอ็ม หนึ่ง ก็ได้นะคะ งั้นหลังจากแก้สมการแล้วเราพบว่าเราก็สามารถแก้สมการได้ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง แต่อย่างที่บอกโจทย์ถามหาเป็นปริมาตร งั้นเราก็รู้แล้วว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ หนึ่งสี่เจ็ดหก กิโลกรัมน้ำ per minute แล้วเราก็รู้ว่าน้ำ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับน้ำ หนึ่ง ลิตร เพราะฉะนั้น ปริมาตรของน้ำก็เท่ากับ หนึ่งสี่เจ็ดหก ลิตร น้ำต่อ minute เช่นเดียวกัน งั้นแสดงว่าคำตอบได้แล้วนะคะ เราก็ได้ออกมาว่าอัตราส่วนระหว่างปริมาตรน้ำส่วนด้วยน้ำหนักของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือมาจาก เอ็ม สอง ที่เราคำนวณได้ก็จะได้คำตอบ หาอัตราส่วนระหว่างปริมาณของสารละลายเจือจางก็คือตรงนี้เทียบกับปริมาณของสารละลายเข้มข้นก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะได้ตัวเลขออกมาคือ สองสี่หกศูนย์ แล้วก็หารด้วย เก้าแปดสี่ ก็จะได้คำตอบ นี่คือตั้ง basis of calculation ด้วยวิธีแรก อ่ะ ลองมาดูนะคะว่าถ้าเราอยากจะตั้ง basis of calculation ที่แตกต่างไปจากเมื่อสักครู่ เราก็เลยบอกว่าจะเห็นว่าโจทย์ตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมเลยนะ คือมีสารที่เข้ามาเนี่ยเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight โซเดียมไฮดรอกไซด์มาละลายกับน้ำผสมกับน้ำ แล้วทำให้โซเดียมไฮดรอกไซด์มันเจือจางลงเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ weight ทุกอย่างคงเหมือนเดิม แต่ปริมาณที่ตั้ง basis เราตั้งเปลี่ยนไป โดยมาเปลี่ยนเป็นให้ขาเข้าแล้วกันโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็น หนึ่งร้อย กิโลกรัม โจทย์ข้อเมื่อกี้คือเราตั้ง basis ที่สารขาออกคือ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ตามสิ่งที่โจทย์เขาต้องการให้กำลังการผลิตเป็นเท่านี้ แต่ข้อนี้เราบอกว่าเราอยากจะตั้งฐานการคำนวณเนี่ยที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราตั้งทั้งสองตัวไม่ได้คำตอบมันจะผิดเนาะ เพราะต้องตั้งที่ปริมาณใดปริมาณหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวมาดูตอนท้ายนะว่าคำตอบมันจะตรงกัน เรามาดูวิธีก่อนค่ะ ถ้าตั้งแบบนี้เราก็จะเห็นว่าปริมาณตัวนี้เรารู้ค่าแล้ว แต่ตัวนี้กับตัวนี้ยังไม่รู้ตัวเลข ก็ใส่เป็น เอ็ม หนึ่ง กับเป็น เอ็ม สอง ไว้ ดังนั้นการทำ overall balance ยังคงเหมือนเดิม overall ขาเข้าคือ หนึ่งร้อย บวกกับ เอ็ม หนึ่ง ขาออกคือ เอ็ม สอง ติดสองตัวแปร หนึ่งสมการยังแก้ไม่ออก ก็ลองมาทำ balance ที่โซเดียมไฮดรอกไซด์เหมือนเดิมดูซิ ถ้าทำ balance ที่โซเดียมไฮดรอกไซด์จะเห็นว่าตัวขาเข้าจะกลายเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดสอง ตัวนี้ไม่มีโซเดียมไฮดรอกไซด์ ขาออกจะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณด้วย เอ็ม สอง งั้นพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะแก้สมการหา เอ็ม สอง ได้ ถ้าแก้หา เอ็ม สอง ได้ เอา เอ็ม สอง เข้าไปแทนตรงนี้ก็จะแก้หา เอ็ม หนึ่ง ได้ ตัวเลขของ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ที่ได้ออกมาก็จะเป็นตามนี้ค่ะ งั้นลองดูซิว่าถ้าคำตอบที่ต้องการเนี่ยยังต้องการเป็นปริมาตรของน้ำต่อน้ำหนักของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight เราก็จะได้ว่าปริมาตรของน้ำแต่เดิม เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเรามีมวลคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งเปลี่ยนแล้วได้กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรของน้ำ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight เมื่อตะกี้นี้ก็คือเรา base จากตอนที่ขาเข้าเป็น หนึ่งร้อย ถูกไหม งั้นตัวเลขก็จะออกมากลายเป็น วี หนึ่ง คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร หนึ่งร้อย คำตอบออกมาเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วถ้าเราอยากจะหา มวลนะคะ ระหว่าง แปดเปอร์เซ็นต์ weight เทียบกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight ล่ะ ก็คือต้องการหามวลตัวนี้เทียบกับตัวนี้ เอ็ม สอง เมื่อกี้คำนวณได้เป็น สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เทียบกับ หนึ่งร้อย คำตอบก็เป็น สองจุดห้า ซึ่งนักศึกษาจะเห็นว่าทำทั้งสองวิธีได้ ratio เป็น หนึ่งจุดห้า กับ สองจุดห้า เท่ากันเลยนะ งั้นแสดงว่าการหา ratio เนี่ยดูเหมือนตัวแบบที่สองจะดูง่ายกว่าอีกจริงไหมเพราะตัวเลขมันดูไม่ค่อยเยอะ การตั้ง balance เป็นแบบ basis of calculation เนี่ยเป็น หนึ่งร้อย เนี่ยมันจะดีตรงนี้แหละตัวเลขมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ แต่คำถามคือถ้าทำแค่นี้แล้วเนี่ยคำตอบจากคำถามข้อที่สองเมื่อกี้ค่ะ เราจะยังหาไม่ได้ถูกไหมเพราะในที่นี้ตอนที่เราได้เนี่ยเราได้ เอ็ม สอง ออกมาคือได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แต่โจทย์บอกว่าถ้าเขาต้องการปริมาณผลผลิตเนี่ยเป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม per minute ล่ะ งั้นแสดงว่าถ้าต้องการตัวนี้เป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม per minute แต่เดิมเนี่ยที่เราตั้ง basis ออกมาเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย ขาเข้า เราก็เลยทำให้เราได้ว่าแน่นอนถ้าอยากได้แบบนั้นนะคะ ลองมาเช็คดูซิแสดงว่าต้องขยายกำลังการผลิตขึ้นเนี่ยจาก สองร้อย กิโลกรัม กลายเป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม per minute เราก็ได้ conversion factor เอามาเพื่อจะเอามาคูณเพื่อเปลี่ยน scale up ระบบ และเมื่อเราเอาตัว conversion factor ตัวนี้เพื่อมา scale up ระบบ เราลองเอาไปคูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight ที่เราตั้ง basis ไว้ หนึ่งร้อย แต่แรกซิ เราก็จะเห็นว่าตัวเลขของมันเนี่ยจะพบว่าเท่ากับ เก้าแปดสี่ ซึ่ง เก้าแปดสี่ เนี่ยตัวเลขก็ตรงกับการที่เราคำนวณโดยตั้ง basis จากปริมาณ product ที่ได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่างที่ให้ดูว่าการใช้ฐานการคำนวณที่ต่างกันคำตอบก็จะเท่า แต่ถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนปริมาณเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการที่ทำ scale up หรือทำ scale down ตามหัวข้อที่ สามจุดสามจุดสอง ค่ะ